ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องเฮากันครับ ครับสำหรับเช้ามื้อนี้ก็มี อ่างัวไทยกลางพื้นบ้านอีสานร้อยเอ็ดเฮานี่ครับพี่น้องครับมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงอ่า เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางเด้อครับพี่น้องครับ ไกลก็สองร้อยกิโลเมตรก็ส่งครับพี่น้องครับถ้ามันไกลกันบ่น่าเจียดก็ อ่าส่งฟรีให้แต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเจียดก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มนะครับพี่น้องครับ โดยปกติแล้วก็จะส่งทั่วประเทศแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพูดคุยตกลงกันได้นะครับพี่น้องครับ อ่า หันมาเมืองโคมแรกนี่ก่อนครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียเด้อครับง้อลูกแรกครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกครับพี่น้องครับแม่โบดครบเครื่องอ่าลูกสาวอายุสี่เข่าสองเดือนนะครับพี่น้องครับ สาวเป็นลูกผสมบามันสวยๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหันมาทั้งที่ยังว่าย้อนเสียงครับพี่น้องครับ โดยรวมๆกับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับเป็นง้อแม่ไม้เนาะครับพี่น้องครับน้ำนมแม่ก็ถือว่าดีอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ อ่าสำหรับโคมนี้หมองขายด้วยครับพี่น้องครับเอาไปสองหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดหา อ่างัวบัวเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับในราคานี้ครับ สวยๆเลยครับพี่น้อง บริหารเมืองโคมนี่ครับเป็นแม่ลูกผูงัวลูกแรกครับแม่สูงร้อยสามหาบวกลบสองลูกไส้อายุเดือนกว่านะครับพี่น้องครับลูกไส้ก็ รอๆ พ่อเป็นตัวประกอบได้อยู่ครับพี่น้องครับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ซึ่งละหาร้อยน้ำบานครับคุ้มงัวไทยงัวไทยกลางบ้านเฮาได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่โบดครบเครื่องนะครับพี่น้องครับแม่สดๆอ่า สำหรับโคมนี้นะครับพี่น้องครับเอาไปแค่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้ ถ้าพ่อพี่น้องอยากยกสองโคมนี้ไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ นี่ครับโคมแม่ลูกเมียกับโคมแม่ลูกผู้นี่ครับพี่น้องครับ อ่าเอาไป ในราคาสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับถ้ายกครับพี่น้องครับ ครับผ่านไปนะครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมืองแม่ลูกเมียโคมนี้ครับพี่น้องครับ อ่าเป็นงัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบบวกแน่ด้วยครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุ สี่เดือนบวกแม่ทับผ่านรอบได้สองเดือนนะครับพี่น้องครับเปอร์เซ็นต์ทองสูงอันนี้ข้อมูลชัดเจนจากเจ้าของเก่าด้วยครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าเฮาบ่ได้ตรวจทองบ่ได้ประกันครับ อ่า ขายในราคาแม่ลูกครับพี่น้องครับขายในราคารุ่นทองครับ นี่ครับแม่ พื้นบ้านเฮานี่ครับพี่น้องครับไทยกลางพื้นบ้านเฮา ลูกสาวสวยๆตัวหนาๆครับพี่น้อง มึงจะชัดครับนี่ครับตัวลูกสาวตัวยางมากครับลูกสาวแดง นี่ครับอายุสี่ห้าเดือนนี่ครับแม่เสื่องได้สองเดือนกว่าเปอร์เซ็นต์ทองสูงบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ทองสูงครับ อ่าสำหรับพวกนี้เอาไปแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทด้วยครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยๆครับพี่น้องครับ ก็เลี้ยงนะครับพี่น้องงวดสดๆอ่าทุกโคมเลยครับอยู่นี่ครับ อ่าบัดนี้มาเมืองชุดสามตัวครับงวดข้อเดียวกันครับเป็นแม่ลูกผู้ อ่า ลูกตัวที่สองนะครับนี่ครับแม่สูงร้อยยี่สิบห้าบวก นี่ครับตัวแม่ นี่ตัวลูกไส้อายุสามเดือนดีบ่ดีแม่ทับเลยด้วยครับมีพอคุ้มคออยู่ครับพี่น้องครับ แล้วก็งัวสาว ขวบกัวครับ นี่ครับ ขวบกัวงูของน้ำบักจ้าขาดตัวเดียวน้อยพี่น้อง แต่ว่าอย่าไปซีเรียสมันหรอกครับพี่น้องครับมันแขนลากขาเกินอยู่ครับพี่น้องครับงัวสาวบวชครบเครื่องนะครับ งัวสาวก็สูงเมตรสิบห้าบวกนี่แหละครับพี่น้องครับ อ่า สำหรับสามตัวนี้นะครับเอาไปแค่สองหมื่นสามพันบาทนะครับพี่น้องครับ บริการส่งฟรีอย่างที่กล่าวไว้ครับพี่น้องครับ บัดนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากยกเนาะครับพี่น้องครับ อ่าชุดสามตัวนี่กับแม่ลูกเมียที่ว่าแม่ทับแล้วชัดเจนเนี่ย อ่าเอาไปในราคาแชร์สี่หมื่นบาทเด้อครับพี่น้องครับ งัวหาโตครับโดยตัวเมียทั้งหมดสี่โต โดยตัวผู้หนึ่งตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับขายเบียดเนี่ยขายอะไรๆเนี่ยให้เลยครับพี่น้องครับ เป็นงัวสดๆทุกโคมเลยครับพี่น้องครับ ย้ำว่าเป็นงัวสดๆทุกโคม อ่าบัดนี้เมืองให้ไรครับนี่ผู้ใดอยากร่วมไทยชีวิต อ่าคุ้ยไทยครับ เป็นแม่ลูกแรกลูกผู้ นี่ครับตัวนอนอยู่นี่เห็นหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับให้เรานอนน้ำซะ นี่ครับตัวลูกไส้เพิ่นอายุสองเดือนนี่ครับพี่น้องครับ ในราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้องครับบริการส่งฟรีกฎกติกาข้างข้อก็เช่นเดิมครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันได้ครับพี่น้องครับ มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้อีหลีก็จองโทรมาครับเฮาขายในราคาแบ่งปันครับพี่น้องครับ เห็นคลิปแล้วโทรมาเลยครับพี่น้องครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ครับงวดสดๆงามๆพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ งวดชุดนี้บอกเลยได้เลยว่างามครับพี่น้องครับ เป็นงวดอ่าที่ต่อยอดได้หลายครับพี่น้องครับ มึงชัดๆครับพี่น้อง ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อน้อง เอฟ ซี ได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปของเฮานำเลยครับพี่น้องครับ เป็นช่องน้อยๆที่บ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจเน้นแบ่งปันด้วยครับพี่น้องครับ บ่เข้าใจโคมใดประการใดอย่างยกโคมใดใส่กันก็โทรมาพูดคุยกับผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ